สปอยซีรีส์จีนเรื่องปฐพีไร้พ่ายตอนที่ 12 เวลาต่อมาพระเอกกับนางเอกก็มาเดินตลาดด้วยกัน นางเอกเห็นร้านขายเม็ดบัวเคลือบน้ำตาลก็คิดถึงอาหนวน ลูกสาวของท่านแม่ทัพที่จากไป จึงมาเหมาเถ้าแก่ทั้งหมด แต่เถ้าแก่ก็ไม่ยอมรับเงินท่านอ๋อง พระเอกมองไปก็สงสัย สิ่งนี้คืออะไรดูท่าทางน่าอร่อย เถ้าแก่บอกว่า สิ่งนี้คือแท่งน้ำแข็งของแดนวิญญาณ มีหลายรสชาติมากเลยนะทำเอาพระเอกตื่นเต้นอยากจะขอชิมสักแท่งหนึ่งนางเอกตอบรับว่าได้แต่เขาต้องจ่ายเงินเอง พระเอกสารภาพว่าเขาไม่ได้พกเงินมาวันนี้ ท่านอ๋องช่วยซื้อให้ข้ากินสักแท่งก็แล้วกัน วันหลังข้ามีเงินต้องคืนให้ท่านแน่ เถ้าแก่ก็ยกให้ แต่นางเอกหันไปห้าม ห้ามตามใจเขา จะกินก็ต้องจ่ายเงินซื้อเอง พระเอกก็รีบตัดพ้อ ก่อนหน้านี้ท่านอ๋องรับปากท่านเจ้าวิญญาณเสียดิบดี นี่เพิ่งผ่านไปไม่เท่าไหร่เอง ข้าจะกินรสทุเรียน นางเอกก็วางเงินให้ แล้วเอารสทุเรียนให้พระเอกเป็นหอบอ๋องไก่สายเปย์ของแท้ จากนั้นนางเอกก็แวะเอาขนมไปฝากอาหนวน พระเอกชวนอาหนวนไปกินไอติมด้วยกัน นางเอกก็ปลอบใจภรรยาของท่านแม่ทัพ ชีวิตดุจการเดินทาง จือเซียได้กลับไปยังจุดเริ่มต้นแล้ว ท่านระงับความเศร้าด้วย นางน้ำตาคลอ วางใจเถอะน้องหญิง ตอนเดินออกมาด้วยกันพระเอกก็ชวนนางเอกกินรสทุเรียน แต่นางเอกปฏิเสธ พอเดินมาถึงกลางสะพาน เด็กๆและชาวบ้านต่างมองดูพระเอกนางเอก คิดว่าคนที่ยืนข้างนางเอกคือฟู่หลงจวิน พวกเขาเหมาะสมกันมากเลยนะ เขามาที่นี่เพื่อสานสัมพันธ์กับท่านอ๋อง พระเอกก็หันไปถาม นี่ข้าดูโอ้อวดขนาดนั้นเลยหรือ นางเอกก็หันไปยิ้ม พระเอกพูดต่อ ดูท่าท่านอ๋องจะเป็นที่รักของราษฎรแดนวิญญาณจริงๆ นางเอกตอบกลับ เราซื้อของจ่ายเงินทำอะไรใช้เหตุผล ทำเอาพระเอกอิจฉา ชีวิตของท่านคือความฝันของข้า นางเอกก็ชวนเขากลับจวน ด้านฟู่หลงจวินก็มาเดินเล่นที่ตลาดด้วยเช่นกัน เขามองเห็นชาวบ้านพากันอธิษฐาน อวยพรและขอบคุณพระเอกที่ขจัดไอพิษ เขาจึงคิดแผนจะปล่อยข่าวปลอมให้นางเอกเกลียดเขา เล่เข้ามาเล่เข้ามา วันนี้จวนอ๋องปี้ชาง เปิดให้เข้าชมโฉมหน้าท่านเซินจวิน จ่ายหินวิญญาณเพียง3ก้อนก็สามารถเข้าไปชมได้ แล้วเขาก็นั่งหน้าประตูพร้อมตรวจสอบหินวิญญาณ ข้าน่ะเป็นถึงสามีในอนาคตของท่านอ๋องของพวกเจ้า จวนนี้ถือว่าเป็นของข้าแล้วครึ่งหนึ่ง ถึงประตูใหญ่ปิดประตูหลังก็ต้องให้ข้าคุมใช่หรือไม่ ตอนนั้นโม่ฟางเข้ามาได้ยิน จึงจัดการฟู่หลงจวินจนตกโต๊ะ แล้วเอาหินวิญญาณคืนให้กับชายคนนั้น ไล่ให้ทุกคนกลับบ้าน ฟู่หลงจวินลุกขึ้นมาก็ไม่พอใจ เรียกชาวบ้านให้กลับมา แต่โม่ฟางก็ลากเขาเข้าไปด้านใน ส่วนพระเอกนางเอกก็กลับมาถึงจวนแล้ว พระเอกยังคงติดใจในน้ำแข็งนั้น เสียดายนะ ครั้งนี้ข้าชิมแค่ไม่กี่รสเท่านั้น ยังมีอีกตั้งหลายรสข้าอยากชิมให้หมด ตอนเดินเข้ามาก็เจอกับกระสอบที่ดิ้นดุกดิกอยู่ นางเอกเปิดออกดูกลับเป็นสาวใช้ที่ถูกจับมัดมือ แล้วยังเอาผ้าอุดปากไว้ด้วย ท่านอ๋อง นี่คือฝีมือของฟู่หลงจวินคนนั้น ท่านอ๋องต้องตีเขาให้ตายเลยนะ แล้วโม่ฟางก็จับตัวฟู่หลงจวินเข้ามาพอดี ฟู่หลงจวินจึงรีบหนี ลอยตัวขึ้นไปบนหลังคา ฟ้องพระเอกพวกเขาจะทำลายข้า โม่ฟางจึงเล่าเรื่องให้นางเอกฟัง ฟู่หลงจวินก็ไม่ได้มีความสำนึกเลยสักนิด ข้าก็นิสัยแย่แบบนี้แหละ หากไม่ไหวท่านก็ถอนมั่นเลยสิ ไม่อย่างนั้นข้าก็คือสามีของท่าน ท่านจะตีข้าให้ตายเลยหรือไร นางเอกบอกว่าอย่าให้มีครั้งต่อไปอีกพระเอกก็เรียกให้เขาลงมาและลงโทษดูท่าทางการที่ข้าพักอยู่ที่จวนอ๋องนี้มันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากสาวใช้ก็เห็นด้วยแต่นางเอกก็ต่อว่าเขามือของเซินจวินจะยื่นยาวเกินไปแล้วฟู่หลงจวินวันหน้าต้องเป็นสามีของข้าไม่ว่าเขาทำถูกหรือผิดให้รางวัลหรือลงโทษล้วนควรให้ข้าเป็นผู้ตัดสินนี่เป็นเรื่องภายในครอบครัวของข้าเซินจวินลงโทษเขาโดยตรงเช่นนี้เกรงว่าจะไม่เหมาะสมพระเอกตอบกลับข้าไม่คิดเลยว่าท่านจะมีวันที่เข้าข้างฟู่หลงจวินด้วยนางเอกย้ำเขาเป็นคนในครอบครัวของข้าในอนาคตข้าไม่เข้าข้างเขาหรือว่าจะให้เข้าข้างท่านไม่รบกวนให้ท่านมาเป็นห่วงสาวใช้ถึงกับงงปกตินางเอกไม่ชอบฟู่หลงจวินเลยแต่ครั้งนี้กลับไม่พอใจที่พระเอกช่วยเหลือพอนางเอกเข้าไปด้านในก็พยายามระงับความโมโหโมฟางบอกเขาตั้งใจยั่วโมโหท่านนางเอกตอบรับข้าดูออกแต่การสมรสในครั้งนี้ยกเลิกไม่ได้ข้าไม่อยากให้พระเอกเข้ามาก้าวก่ายเรื่องของข้าอีกโมฟางข้ากลัวควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เจ้าช่วยจับตาดูให้ข้าทีอย่าให้มีอะไรผิดพลาดอีกในคืนนั้นนางเอกก็นอนกระสับกระส่ายนางตื่นขึ้นมากลางดึกนึกถึงตอนที่อาจารย์เอามุกใส่ในตัวนางในวันต่อมานางเอกก็สั่งให้สาวใช้ดูแลจวนให้ดีวันนี้ข้าจะไปค่ายทหารสาวใช้บอกว่าตั้งแต่ฟู่หลงจวินกับพระเอกมาอยู่ที่จวนค่าใช้จ่ายของเราก็ติดลบไปเบิกกับเจ้าวิญญาณสักหน่อยเถิดเจ้าค่ะนางเอกปฏิเสธเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้อย่าให้เจ้าวิญญาณรู้เชียวนะจะให้เขากินอยู่เปล่าๆก็ไม่ได้ประเดี๋ยวเจ้าไปเก็บเงินกับพวกเขาส่วนพระเอกถ้าไม่กินก็ไม่ต้องเก็บจากนั้นสาวใช้ก็ไปเคาะห้องพระเอกแต่เจอฟู่หลงจวินเข้าซะก่อนท่านอ๋องให้ข้ามาถามเซินจวินว่าเขาจะกินข้าวหรือไม่หากเขาอยากกินข้าวก็ต้องจ่ายเงินฟู่หลงจวินก็บ่นว่านางเอกขี้ตืดแล้วส่งถุงหินวิญญาณให้นางก็เอาออกมาแค่3ก้อนแล้วส่งคืนเราไม่เอาของท่านเกินหรอกจังหวะนั้นเขาก็แอบหยิบเอากุญแจจากนางมาได้แล้วเขาก็เข้าไปดูในห้องลับที่มีแต่อาวุธเขารู้สึกว่านางเอกน่ากลัวมากเกินไปแล้วแล้วหยิบเอาถุงเฉียนคุณออกมาข้าจะขโมยของเจ้าไปให้หมดเลยจากนั้นนางเอกกลับเข้าห้องมาก็ไม่เจออาวุธอะไรเลยนางรีบตะโกนถามกับสาวใช้พอสาวใช้จับไปที่เอวก็รู้ทันทีว่าฟู่หลงจวินขโมยไปแล้วจึงวิ่งไปฟาดเขาให้เอาของคืนเขาวิ่งไปแถวพระเอกแต่ครั้งนี้พระเอกกลับนิ่งเฉยและไม่สนใจพอนางเอกเดินตามมาถึงฟู่หลงจวินก็รีบไปนั่งข้างพระเอกข้าขายไปหมดแล้วที่ข้าทำไปน่ะก็เพราะว่าหวังดีนะท่านเป็นสาวเป็นนางวันๆเอาแต่ตีรันฟันแทงมันอันตรายจะตายไปท่านจะแต่งงานกับข้ามิใช่หรือข้าก็เป็นเช่นนี้แหละหากท่านต้องการเครื่องประทินโฉมข้ามีให้หมดหากท่านต้องการทวนต้องการกระบี่ท่านซื้อเล่มหนึ่งข้าก็ขายเล่มหนึ่งพระเอกถามท่านจะให้ข้าก้าวก่ายเรื่องครอบครัวของพวกท่านหรือไม่นางเอกปฏิเสธฟู่หลงจวินไม่ว่ายอมหรือว่าไม่ยอมก็ต้องแต่งงานท่านพยายามอย่างไรก็ไร้ประโยชน์พอนางเอกเดินไปแล้วพระเอกก็ดุให้เขาเอาของคืนมาเขาจำต้องคืนให้หลังจากนั้นพระเอกก็เอาข้าวของต่างๆออกมามองดูส่วนนางเอกก็ออกไปดื่มไปดิ้งแก้เซ็งข้าปวดใจเหลือเกินไอสารเลวฟู่หลงจวินนั่นเอาสาตาวุธของข้าไปขายทั้งหมดเลยทั้งดาบสะบั้นฟ้า ไหนยังจะแซ่ปลุกวิญญาณนั่นอีกวงแหวนฉางหลินขวานจามนภาของข้ากระบองหนามเขียวหมาป่าอเวจีไม่มีอีกแล้วหายไปหมดแล้วส่วนพระเอกก็มองดูทุกอย่างที่นางเอกพูดมาก็ชื่นชมว่าไม่เลวเลยนะเนี่ยมีแต่ของดีๆทั้งนั้นส่วนนางเอกก็เมาจนหลับไปพระเอกมองไปเห็นหีบฟ้าดินกรทองกล่องลับที่มีกล่องซ้อนกันหลายอันมากจนสุดท้ายเมื่อเขาเปิดออกกลับได้เจอปิ่นธนูที่เขาเคยให้นางในโลกมนุษย์ทำเอาแอบยิ้มออกมาอย่างพึงใจส่วนฟู่หลงจวินก็คิดว่าทำไมนางเอกถึงอดทนกับเขาได้มากขนาดนี้นะอย่าบอกนะว่านางต้องตาต้องใจกับข้าแล้วอะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายแล้วข้าทำทุกอย่างได้โดยไม่เลือกวิธีการแล้วมองไปที่กระจกแต่จะโทษนางเอกก็ไม่ได้หรอกนะเพราะว่าข้ามันหล่อขั้นเทพจริงๆจากนั้นโม่ฟางก็พานางเอกมาส่งที่ห้องนางเอกเมาก็ยังร้องหาศาสตราวุธพอโม่ฟางเดินออกมาก็เจอกับพระเอกทำเช่นนี้เกรงว่าจะไม่ค่อยเหมาะกระมังชายหญิงแตกต่างกันท่านแม่ทัพกับท่านอ๋องไม่กลับมาทั้งคืนโม่ฟางตอบกลับเผ่าเราไม่เน้นพิธีรีตองจอมปลอมพวกนั้นหรอกข้ากับท่านอ๋องทำศึกในสนามรบมาหลายปีฝากชีวิตให้กันและกันข้าแบกนางกลับจวนอ๋องจะเรียกว่าเสียมารยาทได้อย่างไรคำพูดของท่านนี่สิทำให้คนคิดมากโดยไม่จำเป็นภารกิจของท่านก็จบลงแล้วท่านควรจะกลับสวรรค์ชั้นฟ้าที่สูงส่งของท่านแล้วใช่หรือไม่ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่ท่านควรจะอยู่นานพระเอกตอบกลับไม่ว่าเป็นเรื่องไหนล้วนไม่ถึงคราที่แม่ทัพโม่ฟางจะต้องมาตัดสินใจแทนวันต่อมานางเอกตื่นขึ้นมาก็ดื่มชานางได้เห็นถุงเฉียนคุณบนโต๊ะพอเปิดออกก็ได้เห็นศาสตราวุธที่หายไปถุงใบนี้ไม่เลวเลยนะสาวใช้นำน้ำแกงสั่งเมามาให้นางเอกก็ส่งถุงเฉียนคุณให้นางดูแล้วถามถึงพระเอกสาวใช้บอกว่าออกไปข้างนอกแล้วเจ้าค่ะเห็นว่าจะไปตลาดเดินดูไปพลางกินไปพลางแล้วเสนอให้ไปบอกเจ้าวิญญาณเรื่องฟู่หลงจวินนางเอกบอกข้าจัดการได้ห้ามไปรบกวนเจ้าวิญญาณอีกส่วนฟู่หลงจวินก็ไปที่ตลาดข้าคือพระราชนัดดาองค์ที่33ของเทียนจวินฟู่หลงจวินสามีในอนาคตของนางเอกข้ากินของพวกเจ้านิดๆหน่อยๆใช้ของพวกเจ้านิดหน่อยจะเป็นอะไรไปชาวบ้านบอกที่แดนวิญญาณไม่มีการกินเปล่าหยิบเปล่าจ่ายเงินมาเดี๋ยวนี้โมฟางเดินเข้ามาจ่ายเงินให้ทุกคนจึงแยกย้ายกันแล้วเขาก็ลากฟู่หลงจวินออกมาอย่ามาลากข้านะคิดจะทำอะไรนะข้าไม่ต้องให้เจ้าช่วยโมฟางตอบกลับไม่มีคนช่วยท่านแต่ตีสุนัขต้องดูเจ้าของหากท่านตายอยู่ในแดนวิญญาณมีแต่จะทำให้ท่านอ๋องเดือดร้อนแล้วลากคอเขาออกไปแต่ฟู่หลงจวินก็ใช้วิชาเซียนหายตัวไปทันทีแม่ทัพหลับตาใช้อาคมก็มองเห็นว่าเขาอยู่ที่ไหนก็แค่ลูกไม้ตื้นๆส่วนพระเอกมานั่งกินน้ำแข็งแดนวิญญาณเป็นหอบๆอีกทั้งส่งไปแจกจ่ายให้กับเหล่าแม่ทัพด้านล่างด้วยนางเอกก็เดินเข้ามาหาไม่คิดว่าท่านจะชอบกินแท่งน้ำแข็งที่ตลาดปานนี้พระเอกตอบกลับก็คึกครื้นดีนะแม่ทัพซางเป่ยก็ตะโกนชวนให้มากินด้วยกันนางเอกปฏิเสธและถามพระเอกว่า ถุงเฉียนคุณนี้ท่านเอามาคืนข้าใช่ไหมพระเอกตอบกลับว่าเรื่องเล็กน้อยนางเอกจึงวางหินวิญญาณให้เช่นนั้นแท่งน้ำแข็งพวกนี้ข้าเลี้ยงเองอยากกินเท่าไหร่ก็กินเลยพระเอกบอกของวิเศษตั้งมากมายขนาดนั้นแลกกับแท่งน้ำแข็งแค่นี้เองเหรอนั่งลงคุยเป็นเพื่อนข้าสักครู่เถอะนางเอกก็ไม่เดินไปใกล้เขายืนอยู่ไกลๆพระเอกพูดต่อท่านอ๋องกับแม่ทัพโม่ฟางดื่มเหล้ากันทั้งคืนแม้แต่จวนอ๋องก็ยังไม่กลับข้าเพียงอยากให้ท่านนั่งลงคุยเป็นเพื่อนต้องไม่เต็มใจปานนั้นเลยหรือสุดท้ายข้าก็มอบความจริงใจให้ผิดคนช่วยท่านทวงของวิเศษคืนมาตั้งมากมายมีค่าแค่หินวิญญาณก้อนเดียวเองพร้อมโยนมันทิ้งต่อหน้านางเอก